สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวาง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ เสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันอังคารที่ 8 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ครับ ครูมวลชนมันนำเรียกราคางัวบัดมาส้นงัวราคาบัดตอนนี้อยุดท้ายสนามนะครับ จะลดได้หอยหน้าห่าง ออก เอาข้างหน้ายากอยู่มันงัวหลายรถเขากำลังเข้า เอา เบิ่งไปเรื่อยครับโซนนี้มันกล้วยงัวพูน ขายที่พะลุงนี่จักบาทเนี่ย
ขายแล้วบ่นั่น
26,000โอ้ตัวบักไง
นั่งอยู่ครับ
26,000
34,000โอ้ยผมบ่ได้ซื้อแล้ว
ขายให้เวียดนามหรือไทย เวียดนามโอ้เบิ่งครับ ขายนะขายให้เวียดนาม 26,000
พ่อบาทกี่ตัวเลย เดี๋ยว ไอ้เก็บบาทเลย
หวัดดีอ่ะหวัดดี แม่สาวบ่
แม่บ่ได้ครับแม่ห่าง
เคยมีลูกแล้ว ตอนนี้ท้องว่าง เปิดจังหวัดอ่ะ
เปิด 24,000
24,000เอ้า 24,000เบิ่งถ่าย 24,000
เอาตัวไหนแม่ ตัวแดงนี่เอา97
สูง140บวก 24,000บดเครื่องดำต่อรองได้ ฝากเบอร์โทรได้อ่ะ
ครับ 085 144 6187
อ้าวมันมาเนี่ยอ่ะเด้อ
ครับ
ผลกับปิดกับปล่อยครับ เอาตัวได้อ่านี่ 1,500ซื้อแล้วนี่บ่มีหมื่น <laughs> เนี่ยก็ลูก 10,500ครับ ลูกแขนอัดตันเลย 11,500มันยังตื่นที่บ้านนี่ โพโวเพเว เข้าสนามมา <coughs> ต่อรองหน่อยเนาะอาเนาะ
ฮะ
ต่อรองหน่อยเนาะ
ได้
ฝากเบอร์ให้พี่น้อง
เออต่อรองได้
ฝากเบอร์
เอาแบบสุดๆเลยเนาะ
เอา
1,000
1,000
เออลดให้ลด
เอาไผมักน้ำฝากเบอร์ให้พี่น้อง เบอร์โทร
098
ว่า
338 7354
จากไสอา
จากอำนาจ
เอามันมันเอามันมัน โอ้เล่ใหญ่ พ่อลุงสวัสดีครับ แม่ท้องหรือแม่ท้องว่าง
ท้องว่างท้องว่าง
เปิดจักบาทครับ อยาก
โอ้ย19,000นึง
19,000 19,000ใจเถอะเลยสูง140บวก ต่อรองได้อีกเนาะพ่อลุงเนาะ ฝากเบอร์พี่น้องเนี่ย
บ่มี
เรามีจากไสมาจากไสครับ
นี่แหละเจ้าขนมไว้นี่
เอามันมันครับ ครับ ไปลูกไป ขายแล้ววะครับ อยากได้เจ้าบาทอ่ะ 27,000ท้องว่าง 27,000ครับ โอ้ใหญ่หนา สูง145บวก สูงที่150ต่อรองได้อีกเนาะอ่ะเนาะ มาจากไสครับ
มาแต่มหา
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
095
ว่า
601 6482
มันหมานนะครับเด้อ ไป แม่สาวบ่ลูกไส้
แม่สาว
เอาจักบาทละ
อันนี้เอา6,500
16,500 ต่อรองได้ สูง145บวกเธอเลยยื่นตัวนั้นแม่นบ่ล่ะ ตัวนั้นเอาเท่าไหร่ ห้องท่อกัน 16,500ครับทั้งสองแม่เนี่ยเรียกเอา มากแม่ใด สูง145บวกทั้งสองแม่แม่สาวทั้งสองเถอะลูกใช่
แม่น
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนั่นล่ะ
093
ว่า
263 9768
เอามันมานั่นลูกนะ ผู้เอาเจ้าบาทอ่ะ จะได้เจ้าบาท
27
ฮะ
27,000
27,000 บาท อายุจักปีเราพอลูกนี่ อายุจักปี ผสมได้แล้วตัวนี้ คุมฝูงก็ได้ หมู่นี่แม่นว่าสนิ
ที่ตัวละ6,800นี่
ใส่เนี่ย
ตัวนี้
เนี่ย
แม่น
6,800เอ้า บ่หอดหมื่น
บ่
6,800ต่อรองได้อีก
ต่อได้อีก
เฮ้ยวัดซ่อนสัตว์พี่น้องนี่ เบิ่งเอาราคางัว
ต่อได้อีกนี่
ต่อได้อีก
บ่ได้เอาเบิดสุบาทดอก
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้อง
093
ว่า
345 9228
อ้าวมันมันครับ
ครับ สวัสดีครับ
ไปลูกไป
ไปอีหลาไป
โอ้โหระวังงัวละ โอ้ระวังเดินมาตลาดงัว ไปลูกไป วัดเสียมีแต่ตัวใหญ่ จะได้ตัวเจ้าบาทละเนี่ย
ตัว30,000กว่าครับ
กลัวเจ้าบาทอ่ะ
นี่เอาเจ้า36
36
ตัวนี้เอา56,000
คู่เนี่ย งัวเนื้อทั้งหมดเลย
แม่นครับ
ต่อรองได้อีกวะ
ได้ครับ
เอ้าไผมักเบียดหน้ามาให้ไป
ตัวนี้32ขายบ่ได้
ขายบ่ได้ก็บ่ถ้าขายตัว มันขาดขึ้นหลายก็เดี๋ยวไปขายกันเลยเนาะมาจากไสอ่ะ
จากเรสครับ
เอาฝากเบอร์
08 080
ว่า
002 3358
เอามันมาเด้อเด้อสาธุสาธุ ผู้เอาเจ้าบาทอ่ะ ผู้ แม่สาวเอาเจ้าบาทอ่ะนี่
14,000ครับ
14,000
ต่อได้
แม่สาว สูง130นี่ล่ะ ต่อรองได้อีก ว่าแม่สาว
งามต่อได้
ไข่หมักน้ำฝากเบอร์
062 740 4489ห้อยวัฒการครับ
อ้าวมันมาเด้ออ่ะเด้อ นี่ครับแม่สาว ชิ่งดีอยู่ เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาบาดงัวคนคนกับงัวคนหลายกันได้หลายกว่ากันงัวหลายกว่าคนพุ่นนี่ เอา โค้งกันบาดนี่
ว่าได้ว่าคันบ่สมกับบ่ต้อง
น้ำมันขังอยู่ตลอด
สบายดีเฮ้ยสบายดีสบายดี
แก่เราเด้อพ่อหน้าเด้อ
เดี๋ยวจะแก่เถอะ โอ้ลุงหวานมาเห็นด่านลุงหวานด่วนแล้ว ขายเมื่อเตี่ย
ยังครับ
เอาหาไปลุยไป
ไอ้ดำมาก
เพิ่นหมู่บ้านเพิ่นไปบ่บุญตลาด ลูกสาวเหมือนเราบ่
ยังค่ะเพิ่งมาถึง
เพิ่งมาถึงเอาใหญ่เฮือหน่อยมากมื้อนี้
ทั้งสอง
ทั้งสองอยู่ทางไหนงัว
นั่งหุ่น
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเขาไปทางคุณละ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเห็นหน้าหมวดเจ้าก็ดีใจแล้วล่ะ
เออ มาเห็นหน้าท่านนายกก็ดีใจ
บ่ คันบ่อยากมานี่บ่แล้วเด้ มาหาไทเจ้าของบ่แล้วเด้ ต้องมาแล้วก็
โซนทางที่มันมีแต่ไทนี่
ครับ มีแต่ไทนี่ คันบ่มาคือฮอด <laughs> นี่แหละครับบรรยากาศตลาดบ้านเชียงหวางเฮา งัวหลากหลาย ตลาดใหญ่นะครับ คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ สบายดี